สวัสดีครับ ผมอู่โชคศิริวัฒน์ วันนี้จะพามาชม FM 3M 240 แรงสำหรับคันนี้จัดโปรแน่นๆ ประจำเดือนสิงหาคมนี้ครับ พิเศษเฉพาะเดือนนี้เท่านั้น แถมฟรี แบตเตอรี่ใหม่ 2 ลูก แถมฟรี GPS บวกสติกเกอร์สะท้อนแสง มูลค่า 10,000 บาท รับไปเลยฟรีๆครับผม ที่ร้านเรายังมีรถให้เลือกชมอีกหลายรายการประมาณ 60 คัน รถดีๆ มีที่ณรงค์ซื้อขายรถมือสอง เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ สนใจติดต่อ 090-858-8220 093-325-8446 ครับ สนใจเข้าชมรถติดต่อได้ที่เบอร์ 090-858-8220 093-325-8446 ฝากพี่น้อง FC ทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนอีก รอติดตามอู่โชคศิริวัฒน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ